สวัสดีจ้าท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะจ้ายายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาคือเก่าคือเดิมเนาะจ้า ก่อนไปรับชมแนวทางก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง คอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อจ้าใต้คลิปมักอาจารย์ใดชอบอาจารย์ใดเนาะจ้าเนาะไปเบิ่งข้อมูลอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้ แนวทางสลากกินแบ่งว่าสันจ้าเนาะเพิ่นว่าเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เขาข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ ข้างล่างเพิ่นให้เขางวดที่แล้วเพิ่นให้เขาสามเก้าเนาะจ้างวดนี้มาตามต่อเลยเนาะจ้าว่าเพิ่นให้อิหยังมาเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งมีนาว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มาสามตัวบนเพิ่นก็มีเจ็ดสองห้าเจ็ดสี่หก สองเก้าห้าสองแปดหกว่าสันจ้าเพิ่นว่า สองตัวล่างเพิ่นก็มีสองเก้าห้าเก้าสองแปดและสองสามว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าขอให้โชคดีทุกท่านเด้อจ้าเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยนะจ้า อันนี้ของแอดที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะสูตรล่างว่าซั่นจ้าสูตรล่างจับชนเนาะพี่น้องเนาะ สูตรเก่าสูตรแก่ของแอดที่ว่าเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เก่าเนาะจ้าเนาะก็เข้าหลักหน่วยเนาะพี่น้องงวดนี้เพิ่นให้เก่าคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง เก้า มันสิบอกสองเก้าสี่บ่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้คนเก็บขยะว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มา สองสามเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองห้าแปดห้าและสองหนึ่งว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า ข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าคนโคราชรักไก่ชนว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มาเด่นสิบหน่วยบนว่าสั่นมันเพิ่นก็มี เก้ามีศูนย์มีหนึ่งว่าสั่นเนาะจ้าเนาะ อีกตัวเอาอะไรใส่ดีว่าสั่นแนวทางเด้อครับว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะขอขอบคุณแนวทาง คนโคราชรักไก่ชนเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้แม่นฉมังลางว่าสั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้เขาเนาะจ้าเนาะเพิ่นให้เขาเพิ่นให้วิ่งสามเขาสามเก้าเนาะจ้างวดนี้มาตามต่อเลยเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มางวดนี้ เด่นเก้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีเก้าสองและเก้าแปดว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าสองตัว สองชุดเนาะจ้าเนาะ คันถือเอิกถือใจกระจวดจ้าเลยเนาะจ้าแนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเซียนอยู่ตึกว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องบนเพิ่นก็ให้มา สองตัวบนเพิ่นก็ห้าหนึ่งห้าสามหกหนึ่งหกสามว่าสั่นจ้ะ สามตัวบนเพิ่นก็มีสองห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่ง สองห้าสามสี่ห้าสามสองหกหนึ่ง สี่หกหนึ่ง สองหกสามและสี่หกสามว่าสั่นจ้ะเพิ่นว่าเนาะมาเบิ่งข้อมูลแนวทางล่างเพิ่นเลยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ให้มา สี่สี่สี่เจ็ดเก้าสี่และเก้าเจ็ดว่าสั่นจ้ะแนวทางเซียนอยู่ตึกเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของคนปีขานเนาะจ้ะเนาะบนว่าสั่นจ้ะเพิ่นว่าถ้าสองมากก็ศูนย์สองหนึ่งสองห้าสองหกสองเก้าสอง ถ้าหามามันก็จะเป็น ห้าเจ็ดห้าสี่ห้าสามห้าแปดและห้าสองสั่นจ้ะเพิ่นว่าเนาะ มันสิชนกันอยู่มันสิชนกันอยู่หาสองเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสองมามันก็สิชนกันหาสองถ้าหามามันก็สิชนกันหาสองเนาะพี่น้อง พิจารณาเด้อจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็จวดจ้าเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของคนไทยย่อเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มา วิ่งบนว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า บนเพิ่นก็ให้วิ่งเจ็ดกับสองเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ฟันเจ็ดสามตัวเพิ่นก็มีสองสองเจ็ดแปดสองเจ็ด สองตัวบนเพิ่นก็มีสองสองสองเจ็ดและสองแปดว่าสั่นจ้าข้างล่างเพิ่นวิ่งศูนย์ก็หาเนาะพี่น้องเนาะฟันศูนย์ว่าสั่นจ้าเพิ่นก็มีศูนย์ห้าศูนย์สามและแปดห้าว่าสั่นจ้าบนฟันสองสองเจ็ดสองเจ็ดล่างฟันศูนย์หาเขียนเขียนตัวเดียวเลยเนาะจ้าเนาะคนไทยย้อว่าสั่นจ้าพี่น้อง แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเจเหมียวว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มาสองตัวเพิ่นก็ สามตัวบนเพิ่นก็ให้สองแปดเจ็ดสองเจ็ดแปดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าแล้วก็สองเก้าเจ็ดนะจ้าเนาะ สองตัวเพิ่นก็แปดเอ้เจ็ดแปดหกหนึ่งหนึ่งสี่และสองห้าว่าสั่นเนาะจ้า เจเหมียวเนาะจ้าเนาะข้อมูลแนวทางท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้บอกลาบว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาบนว่าสั่นเพิ่นให้วิ่งสามบนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีแปดสามศูนย์ แปดสามแปดสองตัวบนเพิ่นก็สามศูนย์กับสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ ล่างเพิ่นก็ให้วิ่งแปดเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ให้ หนึ่งแปดและสามแปดว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะสรุปบอกลาบว่าสั่นเพิ่นว่าแนวทางต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้ของเลขวิ่งตีเล็กเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งตีเลขว่าสั่นจ้าวิ่งบนเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้วิ่งบนสองกับหลุดเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งวิ่งบนงวดนี้เนาะจ้าเพิ่นให้สามมาเนาะจ้าเนาะสามบนว่าสั่น อันนี้วิ่งล่างเพิ่นเนาะจ้าวิ่งล่างงวดที่แล้วเพิ่นให้สามกับเข่าสามเก้าเนาะจ้าตามต่อเลยเนาะจ้างวดนี้เพิ่นให้วิ่งสองล่างเด้อจ้าพี่น้องแนวทางวิ่งบนล่างของตีเล็กเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของ แอดแมงปอเนาะจ้าเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้าโตดบนเนาะพี่น้องเนาะ หกสามศูนย์กับ สามศูนย์โตโตกลับเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้แอดแมงปอให้มาแล้วเด้อจ้า สามตัวบนเพิ่นก็มีห้าหนึ่งแปดห้าสองเก้าหกสองเก้า หนึ่งเก้าหกเจ็ดสี่ศูนย์และสี่สองแปดว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็เน้นห้าหนึ่งแปด หกสองเก้า เก้าหนึ่งหกและเจ็ดสี่ศูนย์ว่าสั่นจ้ามาเบิ่งสองตัวบนล่างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สองตัวบนล่างแอมแม่นปอเพิ่นก็ให้มาหนึ่งแปดสองแปดสองหกสองเก้า สองศูนย์เก้าหกเก้าห้าเก้าศูนย์และสี่ศูนย์ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า ตัวเน้นเพิ่นก็หนึ่งแปดสองเก้าเก้าหกเก้าห้าและสี่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเน้น บนล่างเพิ่นเนาะตัวเพิ่นเนาะจ้าเนาะ แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งล่างว่าสั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นก็ให้วิ่งสามเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ตามต่อเลยจ้าเพิ่นให้วิ่งสองล่างเด้อจ้าพี่น้อง มักตัวใดกระจวดจ้าเลยเนาะจ้าเนาะ แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้ตัวเดียวบนว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มา วิ่งบนตัวเดียวเพิ่นก็ให้มาวิ่งหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะสามตัวเพิ่นก็ให้มา สองหนึ่งสามว่าสั่นจ้าพี่น้อง จ้าไทยคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่อยู่ ทั้งอยู่ในประเทศไทยและพี่น้องเฮาอยู่ต่างประเทศเนาะจ้าเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอ ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า